ใครที่มีอาการปวดหลังล่างเป็นกระดูกเคลื่อนหมอนรองกระดูกปลิ้นนะคะวันนี้เรามีท่าบริหารที่ Professor McGill อะค่ะเขาทำการวิจัยมานะเป็นในหนึ่งท่าที่เขาแนะนำนะคะเพราะท่านี้แนวกระดูกสันหลังจะขยับน้อยมากหรือต้องไม่ขยับเลยนะคะ แล้วก็เป็นการฝึกแกนกลางลำตัวที่เราต้องฝึกกันค่ะใช้เสื่อโยคะนะไม่ไม่แนะนำให้ทำบนเตียงนอนท่านี้ง่ายมากเดี๋ยวเราจะต้องเอามือนะคะไว้ทางด้านหลังเนาะให้เราเอามือค่ะเท้าสะเอวเท้าสะเอวเสร็จปุ๊บอะแล้วเราจะเอามือวางซ้ายขวานะไม่วางตรงกลางตรงนี้นะวางแค่ซ้ายขวาตรงนี้มันจะเป็นตรงช่วงหลังล่าง ให้เราชันเข่านะคะโดยที่ส้นเท้าเนี่ยเราจะอยู่กึ่งกลางก้นเราเนาะแล้วก็มือเท้าสะเอวค่ะสอดไว้ทางด้านหลังล่างนะคือตรงช่วงแนวกระดูกสันหลังส่วนล่าง และให้เราใครที่คอเงยแบบนี้นะให้เก็บคางนะคะให้แนวกระดูกคออกหลังอ่ะอยู่ในแนวเดียวกันยกศอกลอยจากพื้นเล็กน้อยนะคะและหลังเราจะไม่ขยับแล้วนะตัวนี้จะเป็นตัวคอยบอกเราว่าหลังเราขยับหรือเปล่าหายใจเข้าเตรียมตัวนะคะแล้วหายใจออกค่อยๆยกศีรษะขึ้นมา ให้ค้างไว้แบบเนี้ยนะ และค่อยๆลงช้าๆเวลาเรายกลอยขึ้นมาค่ะมันจะยกมาได้แค่ประมาณสักสองนิ้วอะสองนิ้วข้อมือประมาณนี้ค่ะคางไม่เงยนะคะอยู่ในแนวกระดูกสันหลังปกติแล้วยกขึ้นมาลอยค้างไว้ค่ะเราจะรู้สึกเลยว่าเราจะสั่นไปทั้งตัวเลยนะ เราค่อยๆลงค่ะให้ค้างไว้อะสิบวินาทีถ้าเกิดใครที่ยกขึ้นมาแล้วคอแบบเนี้ยคือผิดผิดคืออะไรเห็นไหมฮะว่าแนวกระดูกสันหลังอะ มันไม่ได้อยู่ในแนวปกติแล้วมันโค้งนะอันนี้คือผิดนะหลังล่างก็โดนกดลงไปอีกนะอกก็ขึ้นมาเนี้ยผิดหรือใครอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยก็ผิดหรือใครอย่างเงี้ย ก็ผิดนะคะนะทำให้ถ้าเกิดเราทำถูกเราจะรู้สึกว่าแนวตรงนี้มันสั่นไปทั้งตัวเลยให้ค้างไว้สิบวินาที เอาใหม่นะยกศอกลอยค่ะแล้ว แล้วกระดูกคออยู่ในแนวปกติแล้วยกขึ้นมาค้างไว้นะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบและลงค่ะท่านี้ค่ะเป็นท่าที่ผ่านการวิจัยมาจาก Professor McGill นะคะซึ่งเป็นคนที่เขียนหนังสือเรื่อง Back Mechanics นะคะแล้วก็ทำงานวิจัยมีเครื่องอุปกรณ์ติด แล้วก็เป็น professor ที่ทำงาน กับนักกีฬาโอลิมปิกนะคะเพราะฉะนั้นท่านี้เป็นท่าพื้นฐานที่เราต้องฝึกให้ถูกถ้าเกิดเราเราฝึกได้ถูกค่ะ แกนกลางลำตัวเราจะค่อยๆแข็งแรงค่อยๆฝึกทำตามกันดูในหนึ่งเซตอะค่ะทำสิบครั้งช้าๆโฮค้างไว้อะสิบวินาทีและ พักแป๊บหนึ่งนะพักแค่ สองสาม วิแล้วขึ้นมาใหม่เลยนะคะ ทำทั้งหมดสิบครั้งต่อหนึ่ง session ถ้ายังไงลองฝึกทำตามกันดูใครไม่เข้าใจมีคำถามอะไรพิมพ์ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยค่ะ